TheChampion มวยไทย
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับนิกแบงค์มวยไทยครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับบรรยากาศการชั่งน้ำหนักของศึก TheChampion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่สองร้อยยี่สิบสี่ครับ ตอนนี้ครับเราจะพาทุกท่านมาพบกับนักชกที่ทำการชกกันทั้งสองคู่ครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคู่ที่หนึ่งของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมุมแดงครับเหลี่ยมเทวดาเฉลิมชัยชอชัดชัยครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์เจอกับทางด้านไอ้รถถังจากบ้านแท่นครับตะเภาทองสิทธิ์เจ๊สายลุงครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิเรามารู้จักกับนักชกทางด้านมุมแดงกันก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเฉลิมชัยชอชัดชัยครับ
นักชกจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เป็นไงครับฟิตซ้อมอยู่ที่ไหนไฟนี้
อยู่ที่ค่ายชอชัดชัยครับ
ชอชัดชัยมีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมมั่ง
เหี่ยวดำกับตวนเป๋ครับ
โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
สภาพร่างกายเป็นไงครับไฟนี้
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยสำหรับการชิงแชมป์นะ
ครับ
เคยชิงแชมป์มาแล้วกี่ครั้งครับ
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งอกหัก
ครับผม
แต่วันนี้เอาแชมป์แน่นอน
แน่นอนครับ
เอาแชมป์แน่นอนแล้วรู้จักคู่ชกไหมคู่แรกเจอกับทางด้านตะเภาทองเคยเห็น
รู้จักครับ เคยเห็นครับ
อืมเป็นไงกลัวไหมไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวนะ
ครับ
ขอกำลังใจพี่น้องจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สวัสดีครับ ผมขอแรงเชียร์แรงใจชาวจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับ และจะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดครับจะเอาแชมป์กับบุรีรัมย์มาได้ครับ
นี่แหละครับนี่ก็เป็นเสียงความมั่นใจของทางด้านเหลี่ยมเทวดาครับเฉลิมชัยชอชัดชัยตอนนี้เราข้ามฝั่งมาอยู่ที่ทางด้านมุมน้ำเงินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตะเภาทองติดเจสายลุงครับ
นี่ไอ้รถถังจากบ้านแท่นนะปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายมวยสอเทพสตาร์ครับ
ที่จังหวัด
จังหวัดพิจิตรครับ
จังหวัดมีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมมั่ง
มีมวยใหญ่ในค่ายครับเทรนเนอร์
แล้วก็เทรนเนอร์ด้วย
ครับผม
เตรียมตัวมายังไงบ้างสำหรับการชิงแชมป์ไฟนี้
ก็ซ้อมมาประมาณเกือบสามอาทิตย์
สามอาทิตย์ถือว่าโอเคนะเป็นเพียงพอเคยเห็นคู่ชกไหมทางด้านเฉลิมชัยน่ะ
ครับ เคยครับ
เป็นยังไงบ้างกลัวไหม
ไม่ครับ
อยากเจอ
ครับ
อยากเจอ เราเป็นคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิพูดภาษาบ้านเราขอกำลังแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องทางชัยภูมิหน่อย
ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิซอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับตะเภาทองสีเจสายลุงครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นความมั่นใจของไอ้รถถังจากบ้านแท่นครับตะเภาทองสิทธิ์เจสายลุงเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังความมั่นใจของนักชกคู่ที่สองกันต่อเลยครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคู่ที่สองของรายการครับมวยรอบตัดเชือก เป็นทางด้านจอมลีลาจากเมืองน้ำเค็มครับสยามเกียรตินาวีวันนี้ขึ้นทาบชั้นกับนักชกรุ่นพี่ครับเพชรยโส ดาบรันสารคามเอาละครับเราไปฟังความมั่นใจจากทางด้านสยามกันก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ชื่อแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับสยามเกียรตินาวีครับมาจากจันทบุรีครับ
ต้องบอกว่าอายุน้อยสุดในรอบเลยนะ
ครับ
กลัวรุ่นๆกลัวพวกพี่ๆเขาไหม
ก็ไม่กลัวครับ
ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรตินาวีครับ
เกียรตินาวีเราเป็นทหารอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เป็นทหารเกณฑ์
ใช่ครับ
ปลดประจำการเมื่อไหร่
ก็ สิ้นปีนี้ครับ
อ๋อสิ้นปีเป็นไงการฟิตซ้อม
พฤศจิก ก็เตรียมตัวมาดีครับ
เตรียมตัวมาดีนะ มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างตอนนี้
มีพญาต่อวาขวัญเมืองแล้วก็จอมจิตติครับ
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเหมือนกัน
ครับผม
มาประมาณกี่อาทิตย์ฟิตซ้อม
ก็เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนเคยชิงแชมป์หรือเปล่าเรา
เคยครับ
เคยเป็นไงอกหัก
ครับผม
แต่ไฟนี้เอาไหม
เอาครับ
ก็เตรียมตัวมาเอาแชมป์เหมือนกัน
ครับผม
รู้จักเพชรยโสเขาไหม
ก็เคยเห็นครับ
กลัวไหมแบบนี้
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวฝากขอกำลังใจจากพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีก่อน
ฝากพี่น้องชาวจันทบุรีช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับเต็มที่ครับผม
นี่ครับนักชกที่ต้องบอกว่าอายุน้อยที่สุดในรอบครับข้ามมาที่นักชก จากจังหวัดยโสธรครับขุนเข่าพลังบั้งไฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหนะครับ
เพชรยโสดาบรันสารคามครับ
ปัจจุบันฝึกซ้อมอยู่ไหนพี่
ค่ายสอสัญโยครับ
สอสัญโยที่จังหวัด
ยโสธรครับ
ยโสธรเป็นไงซ้อมมาประมาณกี่อาทิตย์
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆชิงแชมป์มาแล้วกี่ครั้งในศึกมวยรอบ
ซ้อมรอรายการอย่างเดียวแล้ว ห้าครับ
TheChampion นะ
ห้าครั้ง
ห้าครั้ง
ครั้งนี้แหละ
ครั้งนี้ครั้งที่ห้า ไม่อกหักแล้วนะ
ครับ <laughs> เอาครับ
เอาแชมป์ไหม เอาแชมป์เป็นไงการฟิตซ้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
มีใครเป็นเทรนเนอร์มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อม
เพชรมณีล่อเป้าแล้วก็มูเสือดำปั้มมา
โอ้โหทำไมปล้ำกับตัวใหญ่จังอะฝากขอกำลังใจจากพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรหน่อยเร็วเป็นภาษาบ้านเราเลย
ฝากเศร้าจังหวัดยโสธรช่วยเชียร์ด้วยครับมืออื่นครับเต็มที่ครับเพชรยโสครับ
เอาละครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้ครับศึก TheChampion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่สองร้อยยี่สิบสี่ครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ และช่องทางออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เพจแม็กมวยไทย ทาง YouTube Twitter และ Instagram ครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเอาละครับสำหรับผมครับเพชรนิกแม็กมวยไทยครับก็กราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
The Champion Muay Thai.